ตรงนี้ได้ข่าวว่าชาวบ้านเขาไม่กล้าออกจากบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับชาวบ้านไม่กล้าออกจากบ้านเลย คนที่อื่นที่เคยมาซื้อของก็ไม่เคยมา ก็ไม่มาตอนนี้ผมที่ร้านอาหารลุงโลดโภชนาก็เงียบไปเลย นะขาดรายได้ไป จากวันหนึ่งเมื่อก่อนก็เงียบอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เงียบเข้าไปเลย นะ ไม่มีลูกค้ามาเลย
แล้วในส่วนร้านอื่นๆนะครับ โดนเหมือนกันไหม
เหมือนกันเลยครับทุกร้านเลยในซอยสี่หน้าสวน คนนอกไม่กล้าเข้ามาก็ว่า เจ้าหน้าสวนติดโควิดกัน
วันนี้มายื่นเรื่องอะไรยังไงบ้างคะเกิดอะไรขึ้น
ครับก็มาร้องทุกข์ เรื่องเกี่ยวกับ ที่บุคคลคนหนึ่งได้ปล่อยคลิป เกี่ยวกับโควิดระบาด ชุมชนชาวหน้าสวน ได้รับผลกระทบ อย่างรุนแรง เนื่องจากไม่มี ลูกค้า มาจับจ่ายใช้สอยหรือมาซื้อของตามร้านอาหาร พวกรถเข็นแผงลอยต่างๆ ได้รับผลกระทบหมดเลย พวกเราชาวหน้าสวน จึงได้รวมตัวกัน มาร้องทุกข์ ต่อสถานีตำรวจสภ.หาดใหญ่ เพื่อให้ เรื่องนี้ให้กระจ่าง ว่า บุคคลที่เขาปล่อยคลิปนั้นเขา มีความประสงค์อะไร ที่เขาทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นว่า วันนี้ จึงพา เอกสารพร้อมรายชื่อ ชาวหน้าสวน มาร้องทุกข์
ไปค่ะ
ใช่ลูก
อ่า
อัดที่ไหน
อ่ะที่ไหน
ทำที่บ้าน
ที่บ้านป้าแพ้วนี่บ้านหลังนี้แหละ
ที่บ้านพอเราอัดแล้วเราเอาคลิปนี้ไปให้ใครบ้าง
ก็ในกลุ่มสตรีอย่างเดียวลูก
ก็คือส่งในกลุ่มสตรีใช่ไหม
กลุ่มสตรีกรรมการชุมชนหน้าสวนแค่นั้นเองสองกลุ่ม
แค่นั้น
อ่าฮะ
คำว่าที่
เนี่ยมีเรียบร้อยลูก
ไอ้นี้มันกลุ่มนะไม่ใช่ส่วนตัว
ค่ะไม่ใช่
คำว่ากลุ่มเนี่ยมันสามารถลงทีปั๊บคน
ไม่มี
คน
ร้อย
ส่วนตัว
อื่นมาแชร์ต่อ
คนเนี่ยก็เอาไปแชร์ได้หมดเลย
ไม่มีส่วนตัวลูก เนี่ยนี่ของป้าแพ้วนี่
กี่คนมี16คนเหรอครับ
อะไรนะ
มี16คนในกลุ่มนี้ มี16คน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยลูกเนี่ยนี่ของป้าแพ้ว
สตรีอาสา
ที่ส่งไปเยอะ
ดูได้จะนั่งห่างเสร็จหนูจะไม่ไหว้พระได้สบายใจพี่แพ้วบอกแล้วแต่เนาะกรณีนะพิจารณาเองพอถ้าแรกพี่ก็ไม่พูดไรนะก็มาที่บ้านพี่แม่ก็คนที่เป็นโรคก็เป็นโควิดซอย2/1เอาพี่แพ้วทำผืนนี่ขอเบอร์โทรพี่แพ้วหน่อยจ้ะ อยากให้มีอะไรปรึกษาพี่แพ้วบอกน้องพี่แพ้วนะให้โทรหาประธานดีกว่าก็ประธานไม่เคยรับสายเลยไม่เคยยุ่งเลย ไม่เคยทำงานเลยพี่แพ้วอยากให้พี่แพ้วเหมือนเดิม
แล้วตรงนี้เรายืนยันได้ไงว่าเขาติดเชื้อโควิดจริง
ให้แม่เข้ามาที่พี่แพ้วเลยเพราะแม่เข้ามาที่บ้านพี่แพ้ว
ไม่ใช่เราได้รับการรับรองจากทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลาหรือยังว่าเราเป็นติดเชื้อโควิดตรงนี้
คนที่ว่าที่เป็นเพื่อนเราชื่ออะไรนะที่มาบอกอะ
ชื่ออมราค่ะ
อมรานี่เขาบอกเราเองว่าเขาเป็นใช่ไหม
เป็นแม่ ไม่ลูกสาวเขา
ลูกสาวเขาคนบอก
ครอบครัวเขาที่เปิดร้านที่ร้านเกาะเสือค่ะ
เขาคนเปิดเผยเราเองใช่ไหม
ใช่แบบเปิดเผยพี่เองเลยพี่ไม่รู้อะไรเลยน้อง
แล้วตอนนั้นทำไมถึงเขาไม่แจ้งทางสาธารณสุขให้มารับตัว
ก็พี่ถามแล้วทำไมไม่แจ้งก็บอกเขาโทรไปหาประธานชุมชนแล้วประธานชุมชนไม่รับสายเขาก็ไม่รู้เรื่องพี่บอกว่าพี่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่พอรู้ว่าลูกสาวก็เป็นนะพี่ก็ห่างเลยนะเผื่อน้องอยากเข้ามาหาพี่แต่พี่กลัว
อืม
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเขาติดเชื้อโควิด
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเขารอพ่อเขาตอนรุ่งเช้าเขาบอกว่าเขามาฉีดยาแล้ว9 โมงเช้ามา9 โมงเช้าแล้วมาฉีดยาแล้วตอนนี้ไปอยู่โรงพยาบาลนาหม่อม
ยาอะไรฮะ ยาอะไร
ก็เขาไม่บอกว่ายาอะไรเพราะพี่มันคือ เรากลัวน้องเข้าใจไหมเรากลัวอยู่แล้วเราเป็นโรคอยู่แล้วน้องเข้าใจไหม
ก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าเราก็เลยอัดคลิปเสียงก็คือว่าติดเชื้อโควิด17คนใช่ไหม
เรา ก็พี่ไม่ได้บอกติดเชื้อ17คนพี่บอกร้านก็ที่เกาะเสือนะเห็นว่าเพื่อนๆเขาติดด้วย
แต่ในคลิปเสียงพี่บอกว่า มี17คนที่ติดโควิด
มีคลิปด้วยนะ
พี่ไม่มีเลยนี่อ่านเลย
มีคลิปเสียงของพี่ด้วยนะ
มีเหรอ
ครับ
มีครับมีคลิปเสียงด้วย
มี
ก็คลิปเสียงแล้วนั่นนะคือว่าเจ้าของร้านที่เกาะเสือไง
ตรงนี้พอทางผู้สื่อข่าวเขาตรวจสอบไปทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลาแล้วคือไม่มีเนี่ย
ค่ะ
พี่ไปเอาอะไรยืนยันว่าเขาติดเชื้อโควิด
ก็แม่เขามาบอกว่าลูกสาวก็เปิดร้านที่นั้นไง
แต่ยังไม่มีใบรับรองเลยว่า
ใช่
ติดเชื้อโควิด
ใช่ค่ะพี่บอกตรงๆครับ
แล้วผมถามหน่อยหลังจากที่ว่าทางฝ่ายที่เขาบอกเรามาว่าเขาเป็นเนี่ย แล้วพี่ตัดสินใจที่ว่าจะเปิดคลิปประเด็นเรื่องนี้เพราะว่าอยากให้คนอื่นเขารู้ใช่ไหม
ใช่บอก2/1นะเรามีโควิดแล้วนะให้มันเผื่อให้ว่าให้ปลอดภัยด้วยนะให้ดูแลทุกคนนะพี่ไม่มีอะไรให้แต่จากเนี่ยชุมชนหน้าสวนนะช่วยบอกต่อๆถ้ามีเพื่อนอะไรนะให้ระวังตัวพี่มีคลิปเรียบร้อยค่ะ
ตรงนี้เราตรวจสอบไปทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลาแล้วว่าไม่มีการติดเชื้อโควิด17คนแต่มีแค่2คนที่มีการระบุมาตรงนี้เนี่ย พี่คิดว่าจะทำยังไงฮะ
อะไรคะ
ตรงนี้จริงๆแล้วคือทางผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบไปแล้วว่า ทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลาเนี่ยตรวจสอบว่าผู้ติดเชื้อโควิด17คนนี้คือไม่มี
ค่ะ
อันนี้ไม่มีในรายงานเลย
ไม่พี่ที่พูดว่าไม่ใช่หน้าสวนน้องเข้าใจไหมบอกเจ้าของร้านก็น้องลูกเจ้าของร้านว่า ทั้งลูกเขาทั้งเพื่อนเขาทั้งหมดเลยพี่แพ้ว
ร้านไหนฮะ
ร้านเนี่ยลูกสาวก็เปิดอยู่ร้านก่อเสือเขาบอก
เป็นร้านอะไรฮะ
ไปร้านขายอันเนี้ยอาหารตามสั่งไอ้กาแฟไหมไม่รู้หนักกลางคืน
พอจะทราบชื่อไหมฮะว่าชื่อร้านอะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะพี่ก็ตกใจเหมือนกันเพราะรู้ว่า2/1เป็นแล้วว่าลูกก็เป็นพี่เลยบอกตรงทำอะไรไม่ถูกเพราะเราไม่สบายอยู่แล้วพี่ยังไล่เลยนะพี่บอกอยากเข้ามาหาพี่ตา บอกพี่กลัว และอย่างนี้ยังบอกลูกนะบอกถ้าใครมาหาป้าแพ้วอีกแม่อีกไม่ต้องเข้ามาหาพี่แพ้วแล้วนะแม่แล้วนะลูก
แล้วตรงนี้เราเอาอะไรยืนยันได้บ้างว่ามีผู้ติดเชื้อ17คนจริงๆในณปัจจุบันนี้
ก็แม่เขาพูดเอง
ตรงนี้แค่เป็นคำพูด
ใช่
ไม่มีหลักฐาน
ค่ะ
จากทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลา
ค่ะ แม่ก็มาพูดแบบแม่เขาก็ตกใจอ่ะลูกเข้าใจไหม
แต่เขามาโวยวายหน้าบ้าน
มาโวยวายหน้าบ้านไงแล้วป้าทำเผื่อลูกป้าก็เลยพูดความจริงๆอ่ะลูก ป้าพูดจริงอย่างตรงบอกนวดร้านค้าก็ทั้งเพื่อนทั้งอะไรเป็นหมดเลย
แต่ตอนนี้ทางผู้สื่อข่าวเขาได้ตรวจสอบไปแล้วว่ามันไม่มีจริงตามที่เรากล่าวอ้างเนี่ย
ค่ะ
ป้าแพ้วคิดว่าทำยังไงต่อไป
ก็พี่แพ้ขอโทษนะลูกเพราะเราคนบ้านๆเราคนทำงานนะลูกเราก็ตกใจเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเป็นทั้งเบาหวานไทรอยด์เบาหวานไขมันน้ำกรดลูกหัวใจไตลูก
ตรงนี้เราอัดคลิปเสียงลงไปเนี่ยคืออัดคลิปเสียงส่งข่าวสารเนี่ยทางไหนฮะ
เรากลัวอยู่แล้ว ป้าบอกตรงป้าทำไม่เป็นเขียนลายอะนะ ป้าเลยแบบคือนี่บอกตรงๆว่าเหมือนโทรศัพท์นี่ อย่างนี้ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวนะลูกนะ คือป้าเขียนไม่เป็น ยอมรับ ถ้าป้าทำเป็นให้ป้าติดตารางก็ได้ถ้าโกหกลูก
ป้าเขียนไม่เป็นหรือว่าอะไรยังไงฮะ
เขียนไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวส่งไลน์ยังไงเดี๋ยวป้าบอกให้เดี๋ยว
คือพิมพ์ตัวหนังสืออะไรไม่เป็นเหรอ
เป็นไม่เป็น
คือพูดใช่ไหมคืออัดใช่ไหมครับ
มีพูดอัดอย่างเดียววะใช่
ก็เลยอัดเสียงอย่างเดียว
อัดเสียงอย่างเดียว
ลูก ยอมรับ
อืม
ป้าขอสาบานเลย
ก็คือก็เลยเราอัดเสียงก็เลยแจ้งประกาศข่าวสาร